ครับพบกับบรรยากาศเกมที่ที่ Sandstorm ครับผมอ่าวันนี้เรามารับบทเป็น sniper rifle ของตี้นะฮะ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นโหมด แปดคน versus เอ ไอ นะครับผม ในการยึดจุดหรือทำ mission ต่างๆ โอ้ จริงๆ sniper ไม่ควรมาอยู่ตรงนี้ No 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 โอ้เพื่อนเข้าไปแล้ว โอเคพื้นที่สองกลาง โอ้โหยิงใครไม่โดนไม่โดน เอ้า เออ เออใส่สไนไม่ work no โอ้โอ้โหเพื่อน ช่ำยิงเชียว โดน smoke every day โอเคเปลี่ยนเป็นระเบิดไฟ เกมนี้ค่อนข้าง tactical นะครับก็คือ แป๊บแป๊บตายนะ สมจริง ไม่มียอดมนุษย์ในเกมนี้นะ เดี๋ยวเพื่อนโอ้ มึง เคลียร์พื้นที่ดิ เอาโอ้โหแม่มีการปาระเบิด เออโอ้โหตกลอย เอาไม่เห็นแล้วนะตรงบันไดตัวหนึ่งเลย <laughs> โอ้ตาหรือถั่ว เอาโอ้โหเพื่อนล่วง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้ จะว่าแปดต่อร้อย เอ ไอ ก็ได้นะโหมดนี้ เอากีดขวางแล้ว สเคียวพื้นที่แล้ว ทีม สวย เกิดละ sniper ไม่ work หรอครับ มันไม่เคย work หรอ จิตวิญญาณเรามันจู่โจมไปแล้ว จู่โจมจู่โจม โอเคโอเคโอเค เอาเอาเพื่อนยิงโอ้ What โอ้ อะไรวะเนี่ย อะไรวะไม่ได้เล่นเลยเอ้ย